ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ E.T.E Chronicle อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็ลงเวอร์ชัน Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟิกค่อนข้างลื่นไหลและคมชัดกว่าในเวอร์ชันมือถือมากเลยครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลจากมือถือเนี่ยไปเล่นในเวอร์ชัน Steam ได้นะครับ เพราะว่าเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซะอย่างนั้นครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากจริงๆครับ น่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เดิมให้มือถือเขาโอนข้อมูลลงมาเล่นใน Steam ได้บ้าง ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆกันละกันครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นขับหุ่นยนต์สู้นั่นเองนะครับโดยสาวๆของเกมนี้เขาบอกเลยว่างานดีใช้ได้ โดยเฉพาะ costume นี่อื้อหือคือลือมากนะครับแต่ว่าตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆนั้นอาจจะยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอของดีแน่นอนครับส่วนอีกลูกเล่นหนึ่งของเกมนี้เลยคือการต่อสู้ใน สาม พื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นบนอากาศบนพื้นดิน และก็บนผิวน้ำนะครับซึ่งหุ่นยนต์แต่ละตัวก็จะมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นในเวอร์ชัน Steam เลยกันละกันนะครับว่ามันจะมีอรรถรสเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเท่ากับคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะเพราะว่าเกมนี้ผมรีวิวไปโคตรหลายรอบเลยสำหรับการจัดทีมเกมนี้ก็ง่ายๆเนาะกด Auto Squad ไปเลยก็ได้นะครับและถ้าเกิดว่าด่านที่เราลงเนี่ยตัวละครเราไม่ได้ถนัดในการต่อสู้นะครับมันจะขึ้นคำว่า modify แบบนี้เลยเราแตะเข้าไปดูได้เขาก็จะบอกเลยว่าให้เราติดตั้งอุปกรณ์อันนี้ ถ้าเราไม่ติดตั้งเนี่ยก็จะทำให้status ของเราลดน้อยลงครับแล้วก็พยายามดูด้านขวานิดนึงนะครับว่าค่า ซี พี ของเราเนี่ยไหวไหมอย่างนี้คือไหวเลยผ่านฉลุยแน่นอน และก็ต้องดูด้วยว่าศัตรูเนี่ยเขามีเกราะธาตุอะไรนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเอาธาตุนั้นไปจัดการนั่นเองครับ ส่วนการต่อสู้ก็แนวแอคชั่น hack and slash เลยครับ ก็มีหลบหลีก มีโจมตี มีใช้ skill นะครับผม และเห็นออร่าสีแดงๆที่ตัวศัตรูไหมอ่านั่นแหละ เราต้องเก็บเกจให้เต็มก่อนแล้วค่อยใช้ แต่ต้องเป็นสีเดียวกันนะ ก็คือต้องใช้ตัวที่เป็นสีแดงนะครับถ้าเกิดว่าทำได้เราก็จะทำการทำลายเกราะของมัน
連続記録はまだ健在よ。
แล้วก็ขโมย buff มันมาด้วยนะครับ ตอนนี้ดูที่ตัวละครของผมเห็นไหมมีออร่าสีแดงแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกเราจะต้องดูที่ด่านให้ดีนะครับว่าศัตรูมีเกราะสีอะไรครับ แล้วเราก็ใช้ตัวละครธาตุเดียวกันนั่นแหละครับโจมตีเพื่อขโมยเกราะของเขามานั่นเองครับอ้าวการต่อสู้นี้จบไวเป็นนิดหนึ่งแฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักรอบกันละกัน คราวนี้มาต่อสู้ที่ผิวน้ำบ้างดีกว่าครับผมศัตรูมีออร่าสีแดงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนนะกดที่รูปตัวละครเปลี่ยนตัวเล่นได้เนาะไม่รู้พูดไปยัง แล้วก็กดที่รูปตัวละครด้านซ้ายบนได้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนเป้านะครับหรือกด
他にターゲットは？
tab ก็ได้เนาะอันนี้เป็นเวอร์ชัน พี ซี แล้วนะครับอ้าวเวรกรรมผมลั่น skill ผิดตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน เอาน้องคนนี้มา ใช้ skill ได้ยังยังครับรออีกเดี๋ยวแป๊บนึงรออีกแป๊บนึงหูตัวนี้ยังถึกเลยเกราะยังไม่แตกเห็นไหม แล้วก็ด้านล่างมี skill กดใช้ได้แล้วนะเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยกดไปได้เลยโอเคขโมยได้แล้วขโมยเลย แล้วก็มีตัวหนึ่ง skill ultimate เต็มแล้วครับดูด้านขวาบนเห็นไหมนั่นแหละเดี๋ยวลองกดใช้ดู ก็จะเห็นว่ามีแอนิเมชันให้ดูแบบสวยๆเลยครับผมว้าเป็นไงโอ้โหแรงมากเลยครับคือตอนมีเกราะอยู่เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะว่าโจมตีไม่ค่อยเข้าครับพอใช้ skill ultimate เท่านั้นแหละ ส่วนใครที่ขี้เกียจเล่นเองก็มีคำสั่ง auto มาให้ด้านบนน่าจะเห็นตั้งแต่แรกๆกันแล้วเนาะถามว่าฉลาดไหมส่วนตัวผมว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่ขโมยเกราะให้ครับก็คือเขาใช้ skill สเปซสปะไงอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอัปเกรดตัวละครมาจนมีค่าพลังสูงกว่าด่านส่วนใหญ่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับปล่อย bot ได้เลยชิวๆครับให้สาวๆเขาจัดการกันได้เลย โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้คือสิบใบแรกที่เกมเขาให้เราเปิดฟรีซึ่งเราสามารถ reroll ได้เรื่อยๆนะครับผมเเจอน้องคนเดิมเลยครับ ดูค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวครับผมอันนี้ต้องสไลด์เองใช่ไหมเออเดี๋ยวผม skip เลยกันละกันนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยส่วนใหญ่ของมันจะออกมาเป็นอาวุธครับตัวละครมีน้อยครับบางทีก็มีแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยนะครับนี่ไงเห็นไหมเป็นอาวุธนะครับ skip ก็ด้านขวาบนนะครับผม อ่าเป็นไงก็อย่างที่บอกว่าจะมีตัวละครระดับ S อยู่แล้วหนึ่งคนนะครับผมแต่ว่าเขาจะมีแค่สามคนเท่านั้นนะก็คือเราสามารถเปิดวนๆๆได้เลยจนกว่าจะเจอตัวที่พอใจนะครับนี่ก็คือหนึ่งในคนนั้นถือว่าโอเคครับใช้ได้เหมือนกัน
ただの刈り取り機じゃなければいいんだけど。流氷の合間を縫って泳ぐクジラ を知ってる。
ส่วนคนที่สองจะเป็น Caspian Mark ทรี นะครับคนนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
カスピ海の怪物。
และอีกคนนึงก็คือซูวอลนะครับผมผมว่าคนนี้น่าจะน่าสนใจน้อยที่สุดในบรรดาสามคนนี้ครับนั่นแหละท่านผู้ชมก็
かなりの速度が出そうだね。楽しみ。
reroll ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอ rank A เยอะๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าผมไม่ชอบน้อง rank S คนนี้ใช่ป่ะเพราะนั้นก็รีไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจอ่าทรงแบบนี้คือโอเคเลยครับได้มาสามคนนะครับแล้วก็คนละสายด้วยเนาะแล้วก็มีอาวุธ rank A มาอีกหนึ่งโอเคทีนี้ยังเหลือตั๋วอีกสิบใบนะครับผมว่าผมจะเปิดหาน้องคนนี้ครับถ้าได้ก็คือค่อนข้างเก่งเลยนะผมเคยใช้นะครับงั้นก็เปิดเลยก็แล้วกันครับอันนี้ก็ skip ไปเลยเหมือนเดิมเนาะดูซิว่าจะได้อะไรบ้างไหม อันนี้เป็นปืนใหม่เนาะข้ามไป ปืนใหม่แกะ อืมดูจากทรงแล้วน่าจะเค็มๆอยู่เฮ้ยตัวละครมาแล้วหนึ่งแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเป็นลำแสงสีม่วงหรือว่า rank A เท่านั้นครับ
バルト工業の幽霊。背後から私に近づかないで。危険よ。
เกลือไปตามระเบียบนะครับผมเปิดรอบแรกก็ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเปิดอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ หนึ่งพัน เพชรในการแลกตั๋วได้นะครับซึ่งเกมก็แจกมานิดนึงก็คือเราเปิดได้แค่นี้แหละนะครับสามสิบใบเนาะถ้าเกิดว่าใครได้ตัวละครสีทองเยอะๆก็โชคดีจริงๆครับเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้ได้ไหม สีม่วงมาแล้วหนึ่งแล้วเป็นปืนด้วย อืมอันสุดท้าย ตัวละครซ้ำจ้า สำหรับการันตีของเกมนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบโรนะครับแต่อาจจะไม่ได้หน้าตู้ก็ได้ครับมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดอีกพูดง่ายๆคือครบหนึ่งร้อยสี่สิบโรเมื่อไหร่เราจะได้หน้าตู้แน่นอนครับส่วนอัตราที่จะได้นะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือตัวหน้าตู้นะถ้าไม่ใช่หน้าตู้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผม ส่วนตู้อื่นๆก็จะมีอาวุธของน้องเขานั่นแหละครับถ้าเกิดว่าเราเปิดได้คนนี้นะครับก็ค่อยมาดูเรื่องอาวุธอีกทีหนึ่งกันแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีแบบตู้กาชาปองด้วยนะครับซึ่ง ในตู้นี้เนี่ยจะมีโอกาสได้น้องไอดอลคนนี้นะครับซึ่งมันไม่มีอยู่ในตู้อื่น และการเปิดที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการสอยดาวนะครับก็คือต้องไปดูตรงแว่นขยายอ่ะเนี่ยเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเปิด ร้อย ใบอ่ะเราได้ในเนี้ยแน่นอนนะครับครบทุกอย่างและมันมีทั้งหมด หก รอบด้วยกันนะครับก็ขอให้โชคดีกันละกันครับซึ่งไอเทมที่ใช้ในการเปิดเนี่ยได้จากการเติมเงินและกิจกรรมเท่านั้นครับไม่สามารถเอาเพชรฟรีในเกมแรกได้ส่วนตู้ต่อมาจะเป็นน้องคนนี้ครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะยังไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าน้องคนนี้ถ้าเป็นร่างอื่นนะครับตัวเกมจะแจกมาเยอะมากเลยนะแต่ว่าร่างนี้เป็นร่าง S นะครับและเราไม่สามารถใช้ตัวละครตัวเดียวกันลงในทีมเดียวกันได้ก็เลยอาจจะเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอาวุธของน้องเขาเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้ปกติไม่มี pick up อะไรและสามารถใช้ตัวเขียวซึ่งมันได้ง่ายกว่าตัวอื่นๆนะครับก็นั่นแหละเอามาเปิดได้ถ้าเกิดว่ามีตัวนะส่วนอันสุดท้ายก็คือตู้แรกสุดที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับตอนนี้คือเปิดไปได้แล้วเนาะส่วนการอัปเกรดตัวละครผมก็แนะนำให้อัปเกรด rank S ที่เราเปิดมาตอนแรกเลยก็คือนี่แหละอัปเกรดไปให้สูงสูงเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคนนี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าเราจะได้ของของน้องคนเนี้ยมาเยอะมากก็คือร่างนี้นั่นเองครับมีเท่าไหร่ก็อัปเกรดไปให้หมดเลย ส่วนการอัปเกรดก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมคลิกตรงนี้ได้เลยด้านล่างนะครับแล้วก็กด Quick Add ก็ได้แล้วกด Level Up ได้เลยนะครับ Level มันจะตันที่ ยี่สิบ นะครับเราจะต้องไปทำการปลด limiter ก่อนโดยใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็สามารถกดที่ไอเทมได้เลยครับเขาจะมีบอกว่าหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับเช่นถ้าเกิดเรามีกล่องเขาก็จะเปิดกล่องให้เลยนะครับแล้วเราก็กด Confirm แค่นี้แหละก็จะได้รับไอเทมมาแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่า dungeon รายวันเปิดแล้วอ่ะเขาก็จะมีให้เราไปฟาร์มที่นั่นเหมือนกันครับส่วนต่อมาจะเป็นระบบ sync นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในการอัพ status ให้กับตัวละครนั่นเองครับ แต่ว่าต้องผ่านด่าน สี่ขีดสอง ก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาต่อจะมี modify อ่ะอันนี้ก็คือตอนที่เราจะไปลงแบบพื้นดินอากาศหรือว่าน้ำอะไรเงี้ย ถ้าตัวไหนไม่เหมาะสมก็มาติดตั้ง device ตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ก็ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าเกิดว่ามีของที่ดีกว่าก็มาใส่ได้เลย ซึ่งเราอาจจะต้องดูนิดนึงว่าน้องเขาเป็นสายไหน มันจะมีเหมือนกับไฟกระพริบบอกอยู่ครับว่าน้องเป็นสายไหน แล้วก็แตะที่ตรงนั้นได้เลยครับ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถตีบวกได้ จะมี สอง อย่างคือ Refine กับ Enhance ถ้าเป็น Refine คือการเอาอุปกรณ์อันเดียวกันมาตีบวก เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับ skill ติดตัวของปืนนั่นเองครับส่วนการ enhance เนี่ยก็จะเป็นการตีบวกเลเวลนั่นเองครับ ก็ใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้เป็นวัตถุดิบก็ได้ หรือใช้ไอเทมที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อมาจะเป็น rank up นะครับ หรือว่าตอนที่เราเปิดกระชับปองมาได้ก็เอาเศษของน้องเขาเนี่ยแหละครับมา
今の技術では
rank up ได้เลยรัวๆสำหรับการอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนนะครับ
これが限界なのでしょうか。
อันนี้จะเป็นระบบสารานุกรมของในเกมนี้ครับ ถ้าเกิดเจอเครื่องหมายตกใจสีแดงแตะเข้าไปดูได้เลยนะครับ มันอาจจะสามารถรับรางวัลอะไรได้บางอย่าง เช่น ตรงเนี้ยนะกดเลย ถ้ามันมีคำว่า quick amplify กดเลยนะครับ มันคือเวลาที่ท่านผู้ชมเลื่อน rank ตัวละครหรือว่าได้ตัวละครใหม่มา มันจะมีการบันทึกข้อมูลไว้นะครับ และถ้ามัน level up เนี่ยก็มากดตัวบวก มันจะมีการเพิ่ม status ให้กับเราทุกตัวละครเลยครับทีนี้เราไปดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ dormitory นะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าตัวละครแซบๆยังไม่มีไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างน้องคนนี้เลยก็แล้วกัน ระบบนี้ก็คือการมาเยี่ยมหอพักของสาวๆนั่นเองครับ ถ้าเกิดเจอแบบนี้ก็คือแตะค้างไว้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีการ reaction เกิดขึ้นก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่น ถ้าเป็นน้องคนนี้ก็คือ อืมเป็นไง เต็มไม้เต็มมือจริงๆครับผม คือน้องเขาเป็นห่วงไงกลัวแขนแล้วเจ็บอะไรเงี้ยเออเราว่าไปนั่น แล้วก็มีเปลี่ยนมุมมองได้ดูด้านขวาบนตรงนี้เห็นไหมก็แล้วแต่ตัวละครว่ามีกี่มุมนะครับ ถ้าบางตัวก็อาจจะมีหลายมุมหน่อย ส่วนน้องคนนี้ก็จะมีแค่ สอง มุมเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถแตะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมี reaction ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นน้องคนนี้คือทำความสะอาดนั่นเองครับ และเกมนี้เราสามารถแต่งงานกับสาวๆได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนเห็นไหมครับอ่าท่านผู้ชมจะต้องทำการจีบสาวๆเนี่ยให้หัวใจถึงขั้น ห้าสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถแต่งงานได้ ส่วนการจีบสาวเนี่ยกลับไปที่ hangar ก่อนนะครับ ที่เดียวกับการอัปเกรดพวกหุ่นนั่นแหละครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายมันจะมีแท็บที่เป็นคนอยู่เห็นไหมครับ สมมติผมจะจีบน้องคนนี้ใช่ไหมอ่ะก็ดูด้านล่างได้เลย จะมีคำสั่ง gift ก็คือให้ของขวัญนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดมีก็ให้น้องเขาไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ด้านขวาล่างครับ คือคำสั่ง dating นั่นเองนะครับ ก็ชวนสาวๆไปเที่ยวได้ครับ แล้วแต่จะไปเที่ยวไหน วันหนึ่งจะชวนไปเดทได้ สาม ครั้งนะครับผมงั้นก็จัดไปเลยกันแล้วกันครับ พอเราชวนมาเดทแล้วเนี่ยจะมีคำถามคำตอบด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็พยายามตอบเอาใจน้องให้ดีที่สุด หัวใจก็จะขึ้นเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนของแจกฟรีในเวอร์ชัน Steam มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมเปิดจดหมายให้ดูเลยก็ได้ เนี่ยก็ที่ผมเปิดกระชับปองไปกันก่อนนะเนี่ยนั่นแหละก็คือตั๋ว ยี่สิบ ใบได้มาจากกรณีนี้เลยครับผมก็คือรับจากจดหมายนะครับ แล้วก็จะมีการแจก costume ของน้องคนนี้ด้วย หลังจากการที่เรา login ห้า วันนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ เราสามารถไปเช็คได้ก่อนล่วงหน้าเลยเป็นไง ก็ดูโอเคนะ ก็ใช้ได้อยู่อะส่วน costume ของคนอื่นๆก็ต้องไปซื้อเนาะดูด้านซ้ายก็ได้ครับสั่ง Store นะครับแล้วก็ไปที่ Skin Store ได้เลย ตอนนี้ก็จะมีแค่ สอง คนเท่านั้น อันนี้คือน่าเสียดายมากๆ คนแซบๆยังไม่มาไง ก็ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ส่วนการตั้งค่านะครับก็จะอยู่ที่รูปของตัวละครเราด้านซ้ายบนนะครับผมแล้วก็มาที่กราฟิกด้านซ้ายได้เลยนะครับคือในมือถือเนี่ยอาจจะปรับได้ไม่เยอะเท่านี้เนาะนี่จะมีเรื่องของการปรับ resolution ของหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับระดับ Ultra ก็อย่างที่เห็นนะ เอฟ พี เอส ถ้าผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ คือมันลื่นมากจริงๆอะแต่ว่าคลิปนี้ render ออกไปก็แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างกันก็ได้มั้ง ส่วนการตั้งค่าภาษานะครับก็มาที่ setting ได้เลยนะครับ ซึ่งภาษาไทยก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิมนะครับ มีแค่อังกฤษ จีน ญี่ปุ่นนะฮะ เสียงพากย์ก็จะมีญี่ปุ่นกับจีนเนาะ ส่วน Animation Skill ก็ปิดได้นะครับ เผื่อใครอยากจะเล่นไวๆอะไรเงี้ยก็มาเลือกที่ fully close ได้เลยครับงั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่อยากจะเล่นที่ไหนก็จัดไปได้เลยทั้งมือถือและใน พี ซี แต่เน้นย้ำอีกครั้งนึงนะครับเวอร์ชัน Steam เซิร์ฟเวอร์แยกเป็นเอกเทศนะครับ ไม่สามารถเล่นกันในมือถือได้ และก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้เมื่อไหร่ด้วย